ค่ะสวัสดีค่ะพบกับอิ๋วชวนปลูกกับบรรยากาศในสวนเช่นเคยนะคะวันนี้จะงัดเอาเคล็ดลับ ดีๆมาฝากเพื่อนๆ เช่นเคยค่ะวันนี้จะเป็นการดูแลพริกมะเขือ หรือแม้กระทั่งอะไรล่ะ ถั่วฝักยาวบวบงูอะไรอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ปลูกในกระถางนะคะวันนี้จะเป็นสไตล์คนเมืองเช่นเคยนะคะเพื่อนๆที่ปลูกพืชผักพวกนี้ในกระถางแล้วเก็บกินผลผลิตไปในหลายๆรุ่นแล้วนะคะแล้วต่อมาเกิดปัญหาเรื่องว่าเขาเสื่อมโทรมแล้วก็ชะงักนะคะชะงักการเจริญเติบโตไม่ไปต่อนะคะหรือแม้กระทั่งว่า มีเพี้ยมีแมลงศัตรูมารบกวนนะคะ เพื่อนๆวันนี้อิ๋วเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูแลนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เคยติดตามกันมาแล้ว ก็คงจะ เคยเห็นวิธีการของอิ๋วมาบ้างแล้วเพราะว่าอิ๋วจะทำสูตรนี้อยู่ตลอดนะคะเคยทำวิดีโอที่เกี่ยวกับว่าดูแลให้มี ให้ห่างไกลจากโรคให้มีลูกมีผลให้ไม่ต้นไม่โทรมอะไรเงี้ยค่ะมาโดยต่อเนื่องนะคะแล้วก็มันก็ได้ผลนะคะวันนี้มายืนยันว่าสูตรเดิมที่เคยให้มันโอเคมันใช้ได้นะคะแต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี มือใหม่ เพื่อนๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะหาวิดีโอไม่เจอนะคะวันนี้อิ๋วจะ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งมาดูกันค่ะว่าอิ๋วเตรียมอะไรบ้างง่ายๆนะคะในครัวของเราเลย <coughs> เราเป็นแม่บ้านวัสดุเหลือใช้ในครัวนะคะ นี่ เปลือกไข่เพื่อนๆเรากินไข่เก็บสะสมไว้นะคะเก็บสะสมไว้อย่างนี้ได้เยอะๆแล้วนะคะเพื่อนๆจะตากให้แห้งสักหน่อยก็จะดีนะคะจากนั้นก็เพื่อนๆเอาใส่ถุงนะคะใส่ถุงแล้วก็ทุบๆๆๆๆนะคะแล้วก็เอามาคั่วไฟนะคะคั่วไฟให้ไหม้แบบนี้เลยค่ะ นี่อิ๋วเพิ่งคั่วมาใหม่ๆนะคะยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะแต่ทิ้งไว้ให้เย็นสักหน่อยนะคะ อันนี้การคั่วไฟเนี่ยเขาจะเอ่อ มีกลิ่นกำมะถันเพื่อนๆมีกลิ่นกลิ่นกำมะถันไล่มดไล่แมลงนะคะพวกแมลงศัตรูพวกเพลี้ยพวกมดอะไรที่เป็นปัญหาเกี่ยวให้กับพริกกับมะเขือเรานะคะเขาจะกลัวไม่มารบกวนต้นไม้ต้นพริกต้นมะเขือของเรานะคะไอ้ได้ผลมากๆอยู่ใช้ ใช้มาตลอดใช้มาต่อเนื่องนะคะสูตรนี้เพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังนะคะมายืนยันว่ามันโอเคใช้ได้เลยอันนี้คือเกี่ยวกับการไล่แมลงนะคะเอาตัวนี้สูตรนี้สูตรเดียวครอบคลุมเลยนะคะส่วนการบำรุงค่ะเพื่อนๆ การบำรุงไม่ให้ต้นเขาโทรมนะคะ เอ่อเขาออกลูกออกหลานแล้ว เอ่อรับ เอ่อปุ๋ย อาหารหลัก เอ็น พี เค ไปเรียบร้อย แต่มันก็บางทีออกลูกมากๆบ่อยๆเข้าบางทีต้นก็จะโทรมนะคะ เราจำเป็นจะต้องให้อาหารเสริมนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่ เพื่อนๆใช้ฮอร์โมนไข่ได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่กว้างๆถ้าทำเป็นฮอร์โมนหมักไป เป็นเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ปริมาณนิดเดียว มันก็จะไม่เปลืองนะคะ ในกรณีที่ ทำสวนใหญ่เราใช้ถังพ่นใหญ่เนาะใส่ปริมาณนิดเดียว อันนั้นมันคือมันจะมีความเป็นกรดเป็นอะไรเนาะเราต้องใส่ปริมาณน้อยๆนะคะ อันนั้นก็ได้ผลเหมือนกัน แต่สำหรับของอิ๋วนี่มีไม่กี่กระถางนะคะ มีไม่กี่กระถางแล้วก็นานๆจะใช้ทีนะคะอิ๋วก็เลยใช้แค่ ทำแบบสดๆไม่ต้องหมักนะคะอิ๋วจะใช้แค่ไข่ใบเดียวนะคะ แล้วก็มันก็จะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอิ๋วก็ทำครั้งหนึ่งเนาะกับไข่ใบละสามบาทห้าบาทนะคะ เพื่อนๆมันก็จะไม่เปลืองมากอิ๋วก็จะไม่เสียเวลาไปหมักนะคะ คุณภาพมันจะเหมือนกันค่ะ กับฮอร์โมนไข่ที่เราหมักไว้นานๆนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็คือว่าทำแล้วก็ผสมน้ำ รดราดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าฮอร์โมนไข่นี่ต้อง ต้องมีปริมาณที่เขากำหนดไว้นะคะ ลิตรนึงใส่ประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ เพื่อว่าจะไม่ให้ใบเขาไหม้ค่ะ อันนี้เปลือกมันเก็บไว้เก็บไว้คั่วนะคะ ไข่นี่เพื่อนๆต้องคั่วนะ ไม่คั่วมันกลิ่นกำมะถันมันจะไม่ออกแมงมันจะไม่กลัวนะคะ อ่า ทีนี้เอาใส่ชูรสเพิ่มไอ ช่วยบำรุงดอกบำรุงผลบำรุงลูกเขาด้วย ผงชูรส ช้อนชานะคะ ช้อนชาหนึ่งนะ แล้วก็อีกก็จะใส่น้ำหมักปลานะคะ น้ำหมักปลานี่ ใส่เฉพาะเขาก็ได้หรือ ผสมไปอย่างนี้เลยก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็ใช้แต่ไข่กับชูรสก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าของอิ๋วมีนะคะ อันนี้หมักไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆหมักทีละน้อยๆหมักไปเรื่อยๆอิ๋วมีสูตรให้เพื่อนๆอยู่นะ ใส่ไปประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะกับต่อไข่ ฟองหนึ่งนะคะ แล้วก็ตีให้แตก เพื่อนๆทำแบบนี้แล้วต้องผสมน้ำนะคะ พอดีมีพี่สาว เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ บอกว่าเห็นคุณอิ๋วทำพี่เคยทำของพี่มีเยอะว่า เขา พอทำผสมเสร็จไม่ได้ผสมน้ำค่ะ ฟังฟังอิ๋วไม่จบนะคะ ไม่ได้ผสมน้ำไม่ได้ ไม่ได้ลดความเข้มข้นเขาลงค่ะ เอาไปเอาไปหวังดีเอาไปราดลงทั้งทั้ง ทั้งหมดนี่เลยในต้นหนึ่งต้นหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าเช้ามาเรียบร้อยเลยค่ะเขาเขาคงจะสำลัก สำลักความอร่อยค่ะเขาก็เลย ม่องแท่งไปนะคะ อ้าวอย่าลืมนะคะ ผสมน้ำอันนี้ของอิ๋วจะใช้ประมาณครึ่งลิตรนะคะ กลวยกลวย ปากยาวๆของอิ๋วเนี่ยค่ะ มันจะจุน้ำประมาณ ครึ่งลิตรนะคะ ก็จะ ได้อย่างนี้แล้วก็จะเอามาเทใส่ได้เลยนะคะ สมน้ำเจือจางนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไปรดราดที่ต้นเขาได้เลย จะทำแบบนี้ทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ หรือแล้วแต่ความขยันนะคะ หรือบางทีมีความรู้สึกว่าเขาจะเริ่มโทรมอะไรเงี้ย คือเราจะไม่ไม่ไม่ปล่อยให้เขาโทรมไปเลยนะคะ ถ้าปล่อยให้โทรมไปเลยมันจะดูแลยากค่ะ สูตรนี้ทำควบคู่กันไปเพื่อนๆจะห่างไกลจากโรคจากแมลงนะคะ พริกมะเขือถั่วหรืออะไรพวกที่ออกลูกอะค่ะ ใช้ได้หมดนะคะ แต่ว่าก่อนที่อิ๋วจะโรยไอ้นี่อิ๋วจะเอาไอ้นี่ไปโรยไอ้นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่คั่วมาใหม่ๆโรยใส่ที่โคนต้นเขาเลยอันนี้วงท่อค่ะ พวกกระถางอิ๋วทำอยู่ประจำแต่ที่วงท่อนี่ที่เพื่อนๆไม่เห็นที่หน้าดินนี่เพราะว่าอิ๋วเติมดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำดินมันยุบตัวลงอิ๋วก็เอาดินมากลบนะคะ ประกบทีอิ๋วก็จะเอาไอ้พวกนี้มาใส่ทีมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เนี่ยค่ะโรยไปให้ทั่วเงี้ย พวกมดพวกแมลงเขาได้กลิ่นควันไฟเขาจะนึกว่าไฟไหม้อะค่ะ เขาจะไม่ชอบนะคะ โรยให้ทั่วนะคะ ในเปลือกไข่เขาก็จะมีประโยชน์มีแคลเซียมของเขาด้วยค่ะ ทั้งบำรุงทั้ง ไล่มดไปด้วยในตัวค่ะ แต่เพื่อนๆต้องคั่วนะคะ ไม่คั่วไม่ได้นะ ไปคั่วจะเป็นการเรียกแขกซะด้วยนะ เพราะว่า มันจะมีกลิ่นคาวไอ้ ไข่ขาวอะค่ะเพื่อนๆ แทนที่จะไล่มันกลับจะเรียกแขกนะคะ นะคะโรยให้ทั่วไปอย่างนี้เลย แล้วเราค่อยเอา โปรตีนเร่งด่วนของเรามา ราด นี่อันนี้ถั่วฝักยาวเพื่อนๆถ้าติดตามอิ๋วมาตลอดจะเห็นนะคะอิ๋วปลูกมานี่น่าจะได้ สามสี่ เดือนเข้าไปแล้วนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับอิ๋วให้เพื่อนๆไปอยู่แล้วตลอดนะคะ เพื่อนๆย้อนดูวิดีโอเก่านะคะ เข้าไปในช่องของอิ๋วนะคะ กดคำว่าวิดีโอค่ะ เพื่อนๆมันจะขึ้นมาค่ะ อันนี้แตงกวา คือโรคภัยยังไม่มี แต่เราจะป้องกันไว้ก่อนนะคะ แตงกวาอยู่กำลังออกลูกนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับแตงกวาให้นะคะ เพื่อนๆ คือเราปลูกใส่ ถุงดำเท่านี้เราก็พอได้กินได้ในครอบครัวนะคะ กำลังออกลูกดกเลย นี่มะเขือเทศ นะคะใส่ให้ทั่วไปอย่างนี้นะคะ มีเยอะใส่เยอะไปเลยค่ะไม่ผิดนะคะเนี่ยพวกต้นเก่า พวกพริกเนี่ยค่ะ เศษเปลือกไข่ยังมีอยู่ค่ะอยู่เติมอยู่ตลอดนะคะใส่มันทุกกระถางแล้วเพื่อนๆดูความสมบูรณ์ของพริกอิ๋วนะคะ เขาจะขึ้นมาใหม่นะคะมีหลายๆรุ่นมีทั้ง มีทั้งลูกสุก นะคะ มีทั้งลูกอ่อนมีทั้งออกดอกมาใหม่ มีเนี่ยมีหลายๆรุ่นหลายๆไซส์นะคะเราทำวิธีนี้เขาจะทดแทนกันขึ้นมาเรื่อยๆต้นเขาจะไม่โทรมนะคะ อย่าปล่อยให้เขาโทรมจนกระทั่งแบบว่าเขาหมดลูกหมดหลานแล้วเพื่อนๆค่อยมาทำอย่างนั้นมันก็จะแก้ไขมันก็จะได้ผลช้านะคะเพื่อนๆเราก็เก็บลูกไป เก็บลูกไปบำรุงไปประมาณนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆเนี่ย ใส่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเพราะบางทีมันกลิ่นมันหมดนะคะกลิ่นมันหมดเรากลัว มดแมงจะมาใหม่แล้วก็อีกก็จะคั่วมาใหม่เพราะว่าที่บ้านนี่กินไข่เก่งนะคะ อันนี้พริกขี้หนูพริกขี้หนูก็ให้เข้าไปด้วยค่ะ พริกขี้หนูก็กำลังออกลูกออก ผล นี่ ใส่เข้าไปนี่ประมาณนี้นี่นะคะ ในส่วนของไข่ไข่ชูรสแล้วก็น้ำหมักปลานะคะผสมน้ำเจือจางและเพื่อนๆก็ลดราดได้เลยค่ะหยอดนะคะเพราะว่าเราเป็นภาชนะไอ้ เล็กๆเนาะเพื่อนๆก็หยอดลงนะคะแล้วทีนี้เพื่อนๆก็ค่อยโปรยน้ำตามรดน้ำตามปกตินะคะเพื่อนๆจะสามารถทำก่อนการรดน้ำใหญ่ของเพื่อนๆนะคะ ก็คือทำอย่างนี้บำรุงทำอย่างนี้ให้เขานะคะเช้าๆแล้วเพื่อนๆก็ค่อยเปิดสายยางฉีดนะคะ ไปตามปกติ เนี่ยเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีพริกออกมากินหลายๆรุ่นอย่างต่อเนื่องนะคะลองทำดูนะคะเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังนะคะ ย้ำว่าอย่าลืมเติมน้ำเพื่อจะจางนะคะอันนี้ไปหยอดใส่ทุกต้นเลยนะคะ แล้ว ประกอบ ประกอบกับอันนี้ก็เพิ่มอันนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเพิ่มแผ่นกาวดักแมลงสีเหลืองๆนะคะที่แขวนไว้ทั่วสวนนะคะเพื่อนๆเราไม่อยากพึ่งสารเคมีไม่อยากฉีดยาฆ่าแมลงค่ะเพื่อนๆแบบนี้มันจะได้ผลมากๆลองเอาไปใช้ตามที่อิ๋วบอกกันนะคะรับรองได้ผลหรือแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันมันไม่ได้ตามที่อิ๋วบอกก็ลองทักมาพูดคุยกันนะคะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาแชร์ร่วมกันนะครับ เอ่อมาคุยกันในคอมเมนต์เผื่อว่าเพื่อนๆเข้ามาอ่านจะได้ได้รับประโยชน์กับเราไปด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ